สวัสดีครับ กระผมนายวิชชากร มุสิกสาร คนดีศรีจังหวัดอำนาจเจริญ ประเภทเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง
อำนาจเจริญ
จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่พากเพียรพยายามพัฒนาตนเองในทุกด้าน จนสามารถเข้าไปมีบทบาทและแสดงศักยภาพของตนเองในเวทีระดับชาติ และมีความสนใจในการขับเคลื่อนงานด้านมิติสังคม ด้านวัฒนธรรม ด้านเด็กและเยาวชน ได้น้อมนำหลักคุณธรรม 5 ประการ มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม มีบทบาทในการส่งเสริม สนับสนุน ผ่านการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ทั้งในระดับชุมชน อำเภอ จังหวัด และระดับประเทศ
เที่ยวป่าดงใหญ่วัดพระศรี
กระผมได้น้อมนำหลักธรรมทางศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับหลักคุณธรรม 5 ประการ อันประกอบไปด้วย ประการที่ 1 ด้านพอเพียง กระผมได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ทำให้รู้จักการอดออม ใช้จ่ายอย่างประหยัด ประการที่ 2 ด้านวินัย กระผมได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของสังคม เป็นบุคคลที่มีความประพฤติตามบรรทัดฐานและกฎระเบียบของสังคม มีความรับผิดชอบในหน้าที่และภาระที่ได้รับมอบหมาย ทำให้ภาระงานสำเร็จลุล่วงไปอย่างมีประสิทธิภาพ จนเป็นที่ยอมรับของคณะครู อาจารย์ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ รวมทั้งหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ มีความมุ่งมานะตั้งใจเรียน จนเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในระดับดี และได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนอำนาจเจริญ คณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ ยุวชนประชาธิปไตย เครือข่ายแห่งรัฐสภา คณะทำงานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ประการที่ 3 ด้านสุจริต ยึดมั่นในวัฒนธรรมอันดี มีระเบียบแบบแผนในการดำเนินชีวิต บนรากฐานความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ได้รับการอบรมเครือข่ายเฝ้าระวัง และป้องกันการทุจริต กระทรวงวัฒนธรรมในทุกๆปี กระผมมีโอกาสในการขับเคลื่อนแนวทาง ต้านและลดการทุจริตร่วมกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งภายในโรงเรียนและภายในจังหวัด ประการที่ 4 ด้านจิตอาสา กระผมได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์มาอย่างต่อเนื่อง ทำความดีด้วยความสมัครใจ กระผมได้ตั้งมั่นปณิธานอย่างแน่วแน่ในการทำจิตอาสา อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอยู่เสมอ ประการที่ 5 ด้านกตัญญู กระผมยึดถือ ยึดมั่นคุณสมบัติข้อนี้เป็นสำคัญ เนื่องจากความกตัญญูกตเวทีจะนำมาซึ่งคุณธรรม 4 ประการข้างต้น รำลึกพระคุณบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ ซึ่งแสดงออกจากการประพฤติเรียบร้อย อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม และมักช่วยเหลือท่านอย่างสม่ำเสมอ มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยปฏิบัติตนอยู่ในกฎระเบียบและกฎหมายทางสังคม มีน้ำใจ มีจิตอาสา อดทน พึ่งพาตนเอง ไม่มัวเมาลุ่มหลงในอบายมุข มีส่วนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างสันติ ส่งผลทำให้กระผมได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบจิตอาสา เสียสละ และเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ประจำปี 2565 เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะทหารดีเด่น ตั้งใจรับการฝึกวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติยุวชนประชาธิปไตย เครือข่ายแห่งรัฐสภา ประจำปี 2566
คนมิ่งเมือง
ได้รับคำนิยมจากอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน นางอภิญญาชมภูมาศ
ราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม
และเกียรติบัตรอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอาทิเช่น
อกจานเที่ยวป่าดงใหญ่วัดพระศรีที่หัวตะพาน
สุดท้ายนี้ในการดำเนินชีวิตและการทำงาน กระผมได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันในการสืบสาน รักษา และต่อยอด เป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต รวมทั้งช่วยเหลือส่วนรวมด้วยการกระทำที่มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ
ชัยหรืออำนาจ
จังหวัดอำนาจเจริญ เมืองเล็กๆ ที่อบอุ่นด้วยหัวใจ ที่หลายๆ คนมองว่าเป็นจังหวัดทางผ่าน แต่ผมภูมิใจทุกครั้งที่ได้เล่าเรื่องราวจังหวัดของตนเองให้ใครหลายๆ คนได้รับฟัง ขอเชิญทุกๆท่านมาเที่ยวที่จังหวัดอำนาจเจริญกันนะครับ
คอยคน
หากกล่าวว่าสังคมคือสิ่งที่หล่อหลอมเรา ก็กล่าวได้เช่นกันว่าเราคือผู้หล่อหลอมสังคม
คอยคนอำนาจเจริญ